แกบอกว่าออกนี้ฉันจะปิด
Näin isoja ja
ท้ายรถ
pulleita marjoja.
แล้วทีนี้ไอ้ถังหมักไม้ เฉยอะ ตัวละไม่เอาตัว แกจะเดินหาทางรถหรือเปล่า ลูกเป็นกองอยู่ จะแหวกหาเอาต้นไหนที่ว่ามัน สุกดีถึงจะเอาเสียดาย อันนี้ดิบเต็มต้นเซล่ากาเวียล่ะ มันยังดิบอยู่ Se ohjaa se ei vielä kypsä. ยายสนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อจ้าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองตายายจ้ะ หาอยู่หากินตามฤดูกาลแบบนี้แหละ เก็บผักหาปลาหาเบอร์รี่เก็บเห็ดจ้ะ หาปลากระหมานเด้อพี่น้องเด้อ สองตายายเนี่ย อุ๊ยกอนี่ไหม พิจารณาก่อนเอาได้อยู่จ้ะ เสียดายเสียดาย ตอนนี้ก็ ดิบเต็มเลยจ้ะเอาไม่ได้เสียดายเนาะ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้ยใส่เสื้อมาหนาโคตรร้อนเอ้าพี่น้อง ฝนละลืมหน่อยๆเนี่ยเอาแบบนี้เฮ็ดก็จะงอกอยู่ดอก ฝนลิ้นหน่อยๆมันเลยเอ้า โทรศัพท์จะเปียกไหมเนี่ย เดี๋ยวจะจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ กลัวโทรศัพท์เปียก มันไม่ได้ตกเป็นเม็ดฝนมามันเป็นละอองแบบเยี่ยวจักจั่นน่ะ เล็มเอาทีละนิด นี่ตรงนี้ มีอยู่จ้า พอได้เก็บอยู่พี่น้องเอ้ยไปทางนู้น เดี๋ยวไล่ลงไปทางนู้น ระวังยุงกัดเด้อพี่น้องเด้อ ได้ยินเสียงไหมเต็มเลยนั่น ขนาดยายใส่มางี้มันยังกัดได้อยู่นะ เอ้า มุ้งหายไปไหน ขอโทษขออภัย ใส่มาหลายชั้นโพด มุ้งหาย ยุงกัด มุ้งเข้าไปอยู่ในกางเกงน่ะเหน็บในสงั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวปิดกล่องค่อยเอาออก มารยาทดีพี่น้องเอ้ย ใส่มุ้งมาอย่างดีเหน็บในสงั่นแหละ จากสัมผัสไอ้มันจิกันยุงได้เนาะพี่น้อง <laughs> อยากหัว จะเล่าอะไรให้ฟังปานเด็กน้อย3 ขวบพี่น้องเอ้ย อันนี้มันเกาะอยู่ไทยทอยนุ่นโอ้ยพี่น้องเห็นก็ไม่บอกเด้ง ว่ายายมันอยู่ข้างหลังแกนุ่นนะ แม่อันนี้มันเกาะอยู่มันยังไงไปเกาะอยู่คอนุ่น คักเออเถาเร็วเถาเลยตัวนี้ ปานเด็ก3 ขวบเนาะพี่น้องเนาะนี่ นึกว่าตะเน็บในไปนุ่น เอาทุกช็อตเนาะพี่น้อง เห็นว่ากับพ่อได้เล็มอยู่เด้พี่น้องเนี่ย โย ได้ blueberry คนละครึ่งถังอยู่ด้วยจ้ะเด้อ เดี๋ยวเราจะไปตัดต่อในตอน ชมในตอนเก็บจ้ะ จับภาพให้พี่น้องชมก่อน เดี๋ยวพี่น้องจะว่ายายได้หมากไม้ไหม ไปหาหมอกลับมา นี่แหละค่ะชีวิตที่แท้จริงของพวกเรา ในช่วง หาของป่าขาย หาเบอร์รี่ขายจ้ะ ถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูว่า ความลำบากมันเป็นแบบไหน เอ้า ป้าป่าไปไหนนั่นน่ะ แกจะเดินหาทางรถหรือเปล่า อีกแล้ว คุณตาหลงทางอีกแล้ว คุณตาบอกว่า ดูดูรอยหมี แกหลอกยายสนสงสัยตัวอะไรแบบ มันกินด้วงกินมดแบบหมีนั่นแหละ คงไม่ใช่รอยหมีหรอก หรือว่าอาจจะใช่ ก็ไม่รู้เด้อจ้ะ ของกกก้าเราหูยะละเกีย เดินมาเจอเบอร์รี่ก็เก็บเบอร์รี่จ้ะ เจอเบอร์รี่ตรงนี้พี่น้อง อยู่ใกล้ๆรถนี่เอง อุ้ยไปทางกวงทางไกลเบอร์รี่เป็นกองเลย ตักเอาก่อนเด้อจ้ะเด้อ ขอเก็บดอนนี้เด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวไปเจอกันที่รถ เยอะอยู่จ้ะ นู่น เต็มไปหมด แต่ยายสนประหยัดแบตเตอรี่เอาไว้ กลัวหมอโทรมาจ้ะ นี่ค่ะ อู้เยอะอยู่พี่น้องจ้ะดำยังไปเลย สงสารคุณตาจ้ะ ทำไมถึงบอกว่าสงสาร นี่จ้ะ ตกหลุมเข้าไปหลุมลึกมากเนี่ย ลึกมากท่วมหัวเข่าแกเลย แกตกหลุมไปนี่ อันนี้ก็ไม้ อันนี้ก็หินอยู่ตรงนี้ อุ้ย นี่แหละ พี่น้องเอ้ย ยังไปต่ออยู่ เมื่อกี้ไอ้ถังคว่ำไม้คว่ำจ้ะ แต่ยายสนเอากระบอกนี่ตักกลับมาคืน ยังตักต่อเฉยนะ กะว่าไปจะได้สองลัง มันหกทิ้งไป ต้องเก็บเพิ่มต่ออีก ยังไม่ถึงรถกันเด้อ เมื่อกี้ปิดกล้องเก็บจ้ะ ตอนแรกได้ครึ่งถัง ตักได้คนละค่อนถัง หกไปซะงั้นแหละจ้ะ แต่ก็สงสารคุณตา ไม่ถ่ายทำให้ดูเด้อจ้ะเด้อ เมื่อกี้คุณตาตกไปลึกมาก สงสารแกจ้ะ เมื่อกี้ไม่ถ่ายทำให้ดูตอนคุณตาหกล้มเพราะอะไร FC ในหมู่บ้านเขาก็ดูอยู่จ้ะ ถ้าเราไปถ่ายทำตอนนั้นนะเขาเห็นเขาจะสมน้ำหน้าเราเอานะจ๊ะเนาะ ก็เลยไม่ถ่ายทำมาให้ดูแบบทุกเม็ดทุกหน่วยถึงขนาดนั้นเนาะค่ะเนาะ ถามว่าสงสารแกไหมสงสารจ้ะ เห็ดอีหยังเนี่ย <laughs> คุณตาบอกว่าเห็ดเมาอย่าไปจับ ได้เบอร์รี่เพราะหลงทาง คุณตาหลงไปนู่นบักไกล รถอยู่ข้างหลังยายสนนี่เดินมาตั้ง300-400 เมตรนู่นละมั้ง ถึงบอกว่าถ้ายายสนไปทำงานแล้วคุณตามาคนเดียวไม่ได้หรอก เดี๋ยวแกจะหลง แกหลงไปไกลมาก หลงจนไปได้เบอร์รี่ สงสารก็สงสารบอกให้หยุดแกก็ไม่หยุดแกบอกออเดอร์ยังไม่หมด ตัวละแม่เอาตัว <laughs> แกก็เถียงยายสนนะแกไปตรงนู้นนางไกลบอกจะไปไหน เดินมาเดินมาแกตีขวาไปอย่างนั้นแหละรถอยู่ฝั่งซ้าย แกยังไม่ยอมรับนะว่าแกหลง <laughs> ดีแกหลงได้บักไม้เกือบเต็มถังเอาไปไม่รอดเซ ไปป้าป้าเอ้ย บอกให้หยุดเก็บเถอะคืนออเดอร์เขาซะให้คืนออเดอร์เขาได้แค่ที่ถามว่าพอสองลังไหมไม่พอจ้ะ เพราะว่าของเมื่อวานเหลืออยู่ ก็จะผสมกันก็ได้สองลังพอดี นี่แหละค่ะ ก็เลย เก็บไปเรื่อยๆ ทั้งหกทั้งคว่ำสมบุกสมบันเลยพี่น้องจ๋าป้าป่าวันนี้ คุณตาแกหลงแกจะปิดท้ายรถเมื่อกี้แกบอกว่าออกนี้ฉันจะปิด
Näin isoja ja
ท้ายรถ
pulleita marjoja.
แล้วทีนี้ไอ้ถังหมักไม้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยจ้ะนี่แหละ ถึงบอกว่าเป็นห่วงแกถ้าฉันไปทำงานแล้วห้ามมาคนเดียวเด้อหิ้วถังมาวางไว้ตรงนี้ จะปิดท้ายรถไล่ยายสนออกยายสนบอกว่า จะปิดทำไมนี่นะหมากไม้ยังอยู่ตรงนี้นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะก็มาแชร์ให้กันดูกันชมเด้อสำหรับพี่ๆน้องๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เราสองตายายยายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมา ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้ะเด้อคุณพระรักษาค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ เฮ้ยป้าไกกินเลย thank you so much.